โอเคนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีชาว Minecraft แล้วก็สวัสดีชาว DIMO ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วย วันนี้ก็จะมาอยู่กันรีวิวมอดสัตว์อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ก็ไม่ใช่สัตว์ดึกดำบรรพ์นะ แต่ว่าเป็นสัตว์ที่ณปัจจุบันนี้มันยังมีอยู่นั่นเองนะ โอเค ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรก็เราก็มาดูกันเลยนะ โอเค พอเราลงมอดเสร็จใช่ปะเราก็เข้ามาตรงไข่เลยนะ ก็จะเยอะมากเลยนะไข่นี่เลยเนี่ย อ่ะโอเคนะสำหรับใครที่จะเล่นเอาชีวิตรอดก็สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยก็จะสุ่มเกิดตามไบโอมต่างๆเลยนะ ก็บางชนิดอ่ะก็ส่วนมากก็น่าจะอยู่ไบโอมเอ่อซาวาน่านะ นั่นเอง โอเค เราไปดูกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขอเวลาเอาไข่ออกมาก่อนแป๊บนึงนะสักครู่นะฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นสิงโตนั่นเองนะ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะน่ารักนิดนึงนะ ไม่มีความน่ากลัวอะไรเลย โอเค ต่อไปดูเจ้ากวาง <laughs> เอ้ย อันนี้กวางนะ อันนี้คือกวางตัวน้อยจัง เอ้ย มีตัวใหญ่ด้วยนะ อ่า นี่ตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้ ดูต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นปลากระเบนนะ ก็มันก็จะอยู่ เอ่อ ในมหาสมุทรนะ ก็ อย่างนั้นแหละ <laughs> อย่างนั้นอะไรวะ ก็สามารถไปเจอพวกมันได้เลยนะ แต่ว่ามันน่าจะทำอันตรายหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอเค ต่อไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า นี่คือนกฟลามิงโก้นะ ก็สามารถเจอได้ตรงที่แหล่งน้ำที่มันแบบตื้นๆนั่นเอง โอเค ดูตัวต่อไป นี่ก็เป็นช้างนั่นเองนะ ก็ ว้าว เอ้ยดูหางมันสิ <laughs> น่ารัก โอเค ดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ เสือ เสือภูเขา ใช่ใช่ เสือภูเขา อันนี้นะ เป็นเสือภูเขา ต่อไป เรามาดูตัวต่อไป นี่ก็นี่ก็จะเป็นปูนะ ก็มันก็จะอยู่แถวๆที่ริมทะเลนั่นเองนะ สามารถฆ่าและเอามาทำอาหารได้เช่นกัน ส่วนนี้ก็คือมังกรคอมโมโดนั่นเอง หรือ คนไทยก็จะเรียกว่าพี่ตัวเงินตัวทองนั่นเองนะ โอเค ก็จะมีเสียงด้วยนะทุกคน โอเค ดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเสือนะ ก็ว้าว เท่สุดๆไปเลย โอเค ต่อไปเราไปดู มอดเอไปดูไข่ต่อไปเลยกันเลยดีกว่า โอเค ในส่วนของตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว นกกระจอกเทศนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะฆ่าแล้วก็เอามารับประทานได้นั่นเองนะ โอเค ตัวนี้ก็คือปูนั่นเอง แต่ว่าเป็นตัวสีฟ้านั่นเองนะ ซึ่งเอ่อตะกี้ก็จะเป็นตัวสีแดงอยู่ตรงนู้นนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น ปลาฉลามหัวค้อนนั่นเอง ซึ่งอาศัยอยู่ในมหาสมุทรนั่นเองนะ อยู่ใต้น้ำลึก ถ้าเกิดใครเล่นก็ระวังกันด้วยนะ เวลาลงน้ำมันทำร้ายเราด้วยล่ะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นนกกระทุงนะคะ กระทุงถูกหรือเปล่าไม่รู้ มันจะลอยอยู่ มันก็จะอยู่แถวๆประมาณเอ่ออยู่ตรงทะเลสาบหรือว่ามหาสมุทรนั่นเอง ซึ่งมันจะล่าปลา มากินนั่นเองนะ ก็ก็จะลอยอยู่บนท้องฟ้าก็ประมาณนี้แหละ โอเค โอเค ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นี่จะเป็นน้องแมวน้ำของเราและหน้าตาน่ารักจริงๆก็ เช่นเคย ก็จะอยู่แถวๆพวกเอ่อ ไบโอมพวกหิมะอะไรอย่างเงี้ย แบบฤดูหนาว อันนี้ก็จะเป็นหมี หมีธรรมดาเฉยๆ น่ารักก็จะมีลูกด้วยนะ น่าจะผสมพันธุ์กันได้ละมั้ง หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ นั่นเอง <laughs> ซึ่งในมอดมันก็ไม่มีบอกเนาะ โอเค มาดูตัวนี้ก็ อุ๊ย อันนี้ก็คือหอยทากนั่นเองนะ ตัว ตัวเล็กหน่อย แต่ก็น่ารักนะ ก็ อิ น่ารักจริงๆ ก็จะมี สีเดียวนะ ไม่มีหลายสี ส่วนต่อไป นี่ก็คือกอริลลานั่นเอง เราสามารถเลี้ยงมันได้นะ โดยการให้กล้วยนั่นเอง และมันก็จะอยู่ข้างเรา พอเวลามีใครไปทำร้ายเรา มันก็จะสู้นั่นเองนะ โอเค ดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็น ปลาโลมา ใน Minecraft PE มีหรือยัง อันนี้ก็ไม่ทราบนะ โอเค แล้วเราก็ไปดู ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค ส่วนต่อไปก็คือเจ้าตัวจึ๊บ อันนี้ก็คือเอ่อตุ่นปักเป็ด ใช่ เจ้าตัวตุ่นปักเป็ดนั่นเอง ในการ์ตูนใครเคยดูก็น่าจะรู้จักนะ ก็จะมีสองสีนะ อันนี้มีสีน้ำตาล และอีกตัวนึงก็น่าจะยังไม่มา อันนี้ก็เป็นแพะนั่นเองนะ แพะ น่ารัก ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี่เลยคอคไดนะ จระเข้นั่นเอง ซึ่ง อาศัยอยู่ในน้ำเช่นกัน อยู่ทั่วๆทุกบริเวณที่มีน้ำ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ ปรับ เวลาแป๊บนึง โอเค มาดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้ก็คือนี่ไง นี่คือตุ่นปักเป็ด นี่มันจะมีสองสีด้วยกันนะ มันเป็นสีดำๆน้ำตาล อันนี้ก็เป็นสีเขียวและเหลืองนั่นเอง ต่อไปอยู่ส่วนต่อไปดีกว่า นี่ อันนี้มันคือปลาอะไรวะเนี่ย ปลานาคหรือเปล่า ใช่ไหม มันเรียกว่านาคหรือเปล่า น่าจะใช่แหละนะ ถ้าเกิดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ โอเค อันนี้คือเสือขาวนั่นเอง เสือขาว แล้วก็จะเหมือนกับเสือตัวตะกี้เลยนะ ก็แต่ว่ามันจะเป็นสีขาว โอเค ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว วิลเลเจอร์ นักสำรวจ ใช่หรือเปล่า ใช่ วิลเลเจอร์ นักสำรวจนั่นเอง ก็จะมาพร้อมกับนกกระจอกเทศสองตัว โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค มาดูส่วนของต่อไปกันเลยดีกว่า ส่วนต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว เอ่อ ตัวนี้เลย ตัวอะไร อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ หมีดำหรือเปล่า ใช่ฮะ มันคือหมีดำ ใช่ใช่หมีดำหรือเปล่าวะ หมีดำหรือเสือดำก็ไม่รู้นะ ใช่ใช่ใช่หมีดำมันคือหมีดำนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ต่อไปก็จะคือฉลามขาวนั่นเอง ก็อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรเหมือนกันนะ ก็ ก็ลองไปงมหาดูแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปดูมอดต่อไปเลย ต่อมาอะไรก็คือเจ้าตัว นี่เลย นี่ก็คือฉลามวาฬนั่นเองนะ ใช่ หรือว่าวานเพชฌฆาต อ๋อ ใช่ วานเพชฌฆาตนั่นเองนะ โอเค ดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นเสือดาว หน้าเสือดาวก็เธอน่ารักฟุ้งฟิ้งเยอะเลย น่ารักตรงไหน โอเค อันนี้ก็คือ อันนี้คือหมีดำ แล้วส่วนตะกี้ก็น่าจะเป็นเสือดำหรือเปล่า ใช่ใช่ ไอ้ตะกี้น่าจะเป็นเสือดำนะ ใช่ไหม อ๋อ ใช่ อันนี้คือเสือดำ อันนี้คือเสือดำนะทุกคน ขออภัยด้วยที่พูดผิดนะ โอเค อันนี้ก็เป็นนกกีวีนะ กีวี กีวีนะ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะ แต่ว่ามันกินเมล็ดพืชเป็นอาหารนั่นเอง มาดูตัวต่อไปก็จะเป็นหมูป่านั่นเองนะ ซึ่งมันก็จะเหมือนหมูปกติทั่วไป แต่ว่ามัน แต่ว่ามันจะเออ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะสู้กับเรานั่นเองนะ ก็เวลาฆ่ามันก็ฆ่ามันดีๆแล้วกันนะ โอเค ต่อไป นี่อะไรวะ โอเค อันเดิม โอเค ต่อไปก็จะเป็นม้าลายนั่นเองนะ ซึ่งม้าลายก็จะน่ารักหน่อยก็มีลูก มีตัวลูกมันด้วยนะ โอเค ต่อไปดูต่อไปเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นกวางสีขาวนั่นเอง ซึ่งก็น่าจะอาศัยอยู่ เอ่อ ไบโอมพวกแบบฤดูหนาวแบบหิมะอะไรประมาณนี้นะ ต่อไป อันนี้เสือ เสือดาว เสือดาวสี เสือดาวหิมะนั่นเอง ใช่ ก็จะเกิดในไบโอมหิมะเหมือนกันนั่นเองนะ ต่อไปก็คือ หนูนั่นเอง เราสามารถเลี้ยงหนูได้แล้วก็สามารถฆ่ามันเอามาทำเป็นอาหารได้นั่นเองนะ ต่อมาก็คือเจ้าตัวช้างเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นช้างเอเชียนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างอะไรกับช้างก่อนหน้านั้น โอเค ดูตัวต่อมากันเลย ตัวต่อมาก็จะเป็นกุ้งนะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะฆ่ามันได้และเอามาทำเป็นอาหารได้นั่นเอง ดูตัวต่อมาก็คือเจ้าฉลามนั่นเอง ก็จะเป็นฉลามปกติเลยนะ ก็ ก็ตัวก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีตัวใหญ่ไปกว่านั้นแล้วเนาะ ต่อมาก็คือโลมาสีชมพู ซึ่งน่ารักมากๆเลย อีตีแม่ง ต่อไปก็คือฉลาม ฉลามเสือนั่นเอง ใช่ ฉลามเสือนั่นเองนะ ก็ ก็จะเป็นลายอย่างนี้เลย ใช่ อันนี้ก็คือเพนกวินนั่นเอง ซึ่งก็จะอยู่ในไบโอมหิมะนั่นเองนะ ต่อไปก็จะเป็นแรดนั่นเอง ว้าว ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าแรดมันอยู่ในไบโอมอะไรก็ลองไปค้นหาดูละกัน <laughs> มันเยอะมากเลยทุกคนจำไม่ได้นะ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยยีราฟคอยาว ซึ่งเราสามารถขี่ได้นะ เอ้ย ลืมบอกไป และเราก็สามารถขี่ได้นะ เดี๋ยวจะมาสอนที่การคราฟอ่านเลยแล้วกันเนาะ ต่อไปอันสุดท้ายก็จะเป็นเม่นนั่นเอง ซึ่งเม่นเนี่ยเราสามารถเลี้ยงได้ ใช่ เราสามารถเลี้ยงได้แล้วก็ใส่หมวกให้มันได้เนาะ โอเค ต่อไปเราก็จะไปดูวิธีการ ดูเอ่อวิธีการให้อาหารมันแล้วก็วิธีการคราฟอาหารมันเลยละกันเนาะ โอเค วิธีการคราฟกระดูกทองเนี่ยก็ให้เรามีโต๊ะคราฟแล้วก็ ผง ทองนะแล้วก็กระดูกนะวิธีการคราฟก็คือเอากระดูกเนี่ยวางไว้ตรงกลางแล้วก็เอาผงเนี่ยรอบๆไว้เหมือนกับแอปเปิลเลย อ่าแล้วก็เอามันลงมาอย่างนี้ ใช่แล้วเราก็ ลองเอาไปให้มันดูนะว่าสัตว์ตัวไหน ที่มันสามารถเลี้ยงได้ อย่างเช่นยีราฟ นี่เลี้ยงได้ ก็จะขึ้นเป็นรูปหัวใจ โอเคส่วนต่อไปก็น่าจะเป็นอยู่ไหนก็ไม่รู้เพนกวินเราก็สามารถเลี้ยงได้อ่าส่วนต่อไปก็หนูอยู่ไหนวะ หนูอยู่ไหนไม่รู้นะแต่ตุปะเป็กแคดดี้น่าจะได้หรือเปล่าใช่นี่ได้ จึ๊บน่ารักจริงๆเลี้ยงได้เหมือนกันนี่ ส่วนพวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะทุกคนเพราะว่ามันอันตรายนะ นี่ นี่ได้ไหมเชื่องละ เห็นไหมนี่ ว้ามาหมดเลย เอ้ยพี่แรกก็ได้ใช่ใช่ใช่ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะส่วนกล้วยใช่กล้วยไม่รู้ว่าคราฟยังไงนะหรือว่ามัน drop ยังไงก็ไม่รู้ มันไม่บอกวิธีการ craft เนาะ น่าจะ หาในเอ่อป่าได้แหละมั้ง นั่นเองโอเคทับ เอส นะแล้วก็ จุดอย่างนี้นะมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมอันกล้วยอยู่ข้างบน พิมพ์ไปเลยนะ N I T E A D D O N แล้วก็จุดแล้วก็บานาน่านะ จึ๊บก็จะได้มาโอเคเราเอาไปให้มัน นี่ เอา อันนี้ได้ละ ตีมันแล้วก็ได้เลยเห็นไหม เออเออเออ เดี๋ยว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  โอเควิธีการคราฟอานของช้างเนี่ย ต่อไปวิธีการคราฟเอ่ออานของช้างนั่นเองนะก็ต้องใช้หีบสองอัน หีบ สองอันแล้วก็เหล็กหนึ่งอันนะเหล็กเออไม่ใช่เหล็กสองอัน เหล็กอยู่ไหนวะ เหล็ก แล้วก็หนังสัตว์นะหนังวัว นั่นเองวิธีการคราฟก็คลิกเข้าไประวางกล่องสองกล่องอย่างนี้ นี่วางกล่องอย่างนี้แล้วก็เหล็กอย่างนี้ แล้วก็หนังสัตว์ไว้ข้างบนอย่างนี้ก็ได้มาหนึ่งอันนะเจ้าเอ่อ อานของเจ้าเสือนั่นเองนะก็จะใช้หนังนี้นะหนังนี้ก็สามารถ ต้องไปฆ่าเจ้าตัวจระเข้ก่อนนะฆ่าฆ่ามาประมาณสามอันนะแล้วก็ตามด้วยเหล็กแล้วก็หีบ วิธีการวางก็คือวางหนังไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็วางเหล็กไว้ตรงกลางแล้วก็วางหีบไว้ข้างล่างอย่างนี้ก็จะได้มา ย้ำนะว่า หนังนี้สามารถ drop ได้จากตัวจระเข้แล้วต้องไปฆ่ามันก่อนนะโอเค ต่อไป ต่อไปนะวิธีการคราฟหมวกให้กับเจ้าเม่นนะ มันไม่ใช่อานนะ แต่ว่ามันเป็นหมวกนะ หมวกให้กับเม่นตัวน้อยๆก็ มีขนแกะสีขาววางไว้ข้างล่าง แล้วก็ เอ่อถ่านวางไว้ข้างบนอย่างนี้ ก็จะได้หมวกมา โอเคนะ ต่อไป โอเค ในส่วนต่อไปวิธีการคราฟอานของเจ้าตัวยีราฟนั่นเองนะ ก็จะใช้หนังวัวธรรมดา ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เราต้องมีอานแบบ basic basic ก่อนนะ อ่า แล้วก็ ใส่หีบอย่างนี้ แล้วก็เชือกไว้ข้างบนอย่างนี้ ก็จะได้อานของเจ้ายีราฟมา วิธีการคราฟอานเจ้าตัวแรกนะ ต้องมีเพชรอยู่ประมาณสองก้อนนั่นเอง แล้วก็หนังวัว แล้วก็เหล็กสองก้อน หนังวัวสอง แล้วก็หีบหนึ่ง วิธีการ craft ก็ craft อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม อ่ะ การ craft อานก็จะคร่าวๆแบบนี้ก่อนละกันเนาะ ส่วนใครที่อยากจะรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูในเว็บของเอ่อ add-on ได้ โอเค ส่วนของการใส่อานให้จับให้กับเจ้ายีราฟเลยละกันเนาะ วิธีการใส่ก็กดจึ๊บเข้าไปอย่างนี้ใช่ป่ะ อ่ะ มันจะมีปุ่มให้กดก็กดไปแล้วกดนั่ง นี่เราก็สามารถบังคับได้ แต่ไม่สามารถกระโดดได้นะเอง โอเคนะ อ่ะ เราสามารถใส่ของได้นะ มีของแล้วก็ใส่ไป ชุบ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 อย่างนี้เลย แล้วก็ดูเจ้าตัวแรกเลยกันนะ ก็กดคลิกเข้าไป อ่า เอาอย่าเพิ่ง โอเคก็ได้ละ สามารถ เอ่อ สู้ได้เปล่า ถ้าเกิดเราต่อยใครแล้ว <laughs> ไม่สู้นะ เราต้องลงจากตัวมันก่อน ใช่ ต้องลงจากตัวมันก่อนนะ โอเค อ่ะ ง่ายดาย easy กล่องครับก็จะ นี่ประมาณนี้เลยนะ โอเค เราไปดูส่วนเจ้าของช้างกันเลยดีกว่า อ่า ต่อไปจะส่วนของช้างนะ ช้างเนี่ยเราต้องทำการให้กระดูกมันก่อนนะ อ่า เออ ให้กระดูกมัน พอให้กระดูกเสร็จก็ตามด้วยอานเลยแล้วกัน แล้วก็ใส่ อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปนั่ง ใช่ ก็จะอย่างนี้เลย อ่า ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ แล้วถ้าเกิดสิงโต ก็น่าจะให้อาหารก่อนหรือเปล่า ใช่ ให้ก่อน แล้วก็ตามด้วยอาน อย่างนี้ แล้วก็นั่ง เฮ้ย มันเร็วมากเลย ฮี ก็กระโดดไม่ได้นะ โอเคนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วกด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เฮ้ย